ยี่จุงอะ
รู้ครับพี่
มึงทำยี่อะไรกันนะฮะ
ไม่ได้ทำอะไรครับพี่
เรายืนเสือกกันปะเขาเป็นอะไรกันปะ
ได้ครับพี่
ยืนเสือก
น้องเขาที่คบเขามาเรียกชื่อพี่แป้งพี่แป้งทุกวันอะนะ คิดว่าจะโกหก
ไอ้ ไอ้บงเรียกชื่อ OC ทุกคนเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะพี่ปาล์มจุ๊บ
อ๋อ
ได้อยู่โรงพยาบาลใช่ไหม
พี่ปามจู
นะ admit ติดเตียงไปเลย ติดเตียงไปเลยดีไหม โรงพยาบาลอ่ะเดี๋ยว admit เลย เป็นอัมพาตครึ่งท่อนอ่ะ บอกหมอไป รู้เรื่องเลย
ก็ชื่อโชคอยู่แล้ว
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง
ก็ชื่อสมโชคนั่นเองใครก็เรียกสมโชคล้อมันมีได้ก็ชื่อมันชื่อนี้อ่ะ
อะไรไม้
ส่วนอะไร
อุ้ยดูดิมีหน้า
เข้ามาแล้วไม่บอกเข้ามาแล้วไม่บอกนะ จะให้ไปรับไหมหรือจะมารายงานตัวเอง
แม่ง
น้องหัวเหลืองครับน้องหัวเหลืองครับ เอากาแฟมาเสิร์ฟหนะครับเอากาแฟมาเสิร์ฟหนะครับ
แดกเลยเอากาแฟเสิร์ฟกูแดก
เป็นคนหรือเปล่าครับทักโชคจริงหรือเปล่า
กูแดกให้หมดเลย
คนหรือเปล่า
มาส่งมาน้องส่งมาเรียกตาตั้งว่ะ
เขาเติมกาแฟให้สมโชคแล้ว
ถูกคนหรือเปล่า
เอาดี
ๆกูแดกให้หมดเลย
ถูกคนหรือเปล่า
มาน้อง
ผมมีกาแฟในตัวไหม
มาเสิร์ฟกาแฟหน่อยครับ
ไม่มีค่ะ
เลขอะไรบง
387กาแฟไหมครับ
อันนี้ถามใครครับ อันนี้ถามใครหรือเปล่าจงหรือเปล่าเนี่ย
พี่ชายครับกาแฟไหมครับ
กาแฟหรือแกฟ้าวะจุง
แอบแบลมากเปล่าโชค
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
โชคแอบแบลมากเปล่า
อย่ายุ่ง
ไม่พี่เขาไม่อยากคุยกับบง
ไป
จริง
ตื้อดิตื้อสิเราก็ตื้อสิ
มีบงสองรอบแล้ว
เราตื้อสิตื้อสิพี่ตื้อหน่อยดิ เออตื้อไปเร็ว
บงอย่าเขารำคาญนะถ้าบงตื้ออ่ะ
เขาไม่รำคาญแน่นอน
พี่รู้ได้ไงว่าพี่เขาจะไม่รำคาญ
ก็ลองตื้อก่อน
ไม่พี่เขาเดินหนีบงตลอดตื้อ
ลองหรือยัง
ก็เป็นได้แค่พี่ชายแหละเนาะใช่ปะล่ะ
ตามแล้ว
ก็ตามอีกสิตามอีก อันนี้ตามหน่อยเป็นไร
ไม่แต่เขาไม่อยากให้เรียกพี่ชาย
โง่
แบบ
ว่าไง
พี่แจ็ค
พี่แพนเอากาแฟครับ
สนใจกาแฟไหมคะอะไรเงี้ย
เออ
ไอ้บง
บงไปบง
ไม่ผ่านละจริง
บงไปเร็ว บงเร็วบง
สนใจกาแฟ
ตื้อหน่อยบงตื้อหน่อย
หรือสนใจหนูดีอะไรเงี้ย
พี่ไปชงแทนหนูเลยไหม
ไม่เราชงอร่อยอ่ะไปที่ ต้องตื้อหน่อย
น้อง
เร็ว
ที่พี่กินกาแฟหมดอ่ะ
ตาม
ก็เพราะพี่อยากได้กาแฟจากน้องนะ
ตูดเลย
รู้หรือเปล่า
แบบแม่เป็ดนี้ได้ปะ
เออนั่นแหละเดินไปข้าง
8 เดือนแล้วค่ะแบบ
เดินไปข้างๆแล้วบอกว่าสนใจกาแฟหรือสนใจหนูคะนี่แบบนี้เลย
พี่อย่าบ้าพี่อย่าบ้าหนูขอร้อง
ไปนี่ไงเออ
ที่พี่ตาแบบพี่ไม่หลับเนี่ยก็เพราะว่าพี่อยากกินกาแฟไง
เดินนะเร็วเนี่ยบงมาเร็วบงเร็วไป
พี่ครับสนใจกาแฟไหมครับ
พี่แจ็คคะ
พูดมาโชค
ระบุ
โชคพูดไป
ไม่ระบุ
โชค
ใครอ่ะ
เอาน้องเอาโชคเอาโชคตีโชคเอาตี
3 เดือนแล้วฮะ
พี่แจ็คสนใจกาแฟไหมครับ
พี่ดิพี่ก็ไปชง
ใช่
เดี๋ยวพี่เขารำคาญบุ้ง
ขอโทษฮะ
ใช่เขาไม่รำคาญเขาไม่ได้รำคาญถ้าเขารำคาญเขาควักปืนยิงล้มตายห่าไปแล้วน่ะ
อีกสักพักเขาจะควักปืนยิงหนูแล้วพี่ยังไม่เลิกอ่ะ
ไม่เนี่ยเราเดินไปก่อนไปคนเดียว
รอบสามแล้วเนี่ยบุ้ง
เดินไป3 คนเดี๋ยวเขายิงทิ้งแบบทิ้งแท็กโทนนะ
เขาคุยกับบงบ้างไหม
พี่เขาไม่คุยกับบุ้งเลยโน้ตอยู่ด้วย
แต่ใครจะคุยกับบ้งอะถามแค่ว่าเอากาแฟไหมคะก็คือเราไม่ได้ชวนเราคุยกัน
พูดไปโชคน้องมึงเอายศน้องรักกูไปเลยเดี๋ยวกูแอดให้เอาไปเมื่อยศ7 ชั้นยศไปได้กูให้เวลามึงตายอ่ะกูจะเอามึงลงโลงแล้วกูจะเอาไอ้นี่ประคุมให้มึงด้วยธงจันทร์อังคารอ่ะเวลามึงตายอ่ะ
ถามอะไรไม่เห็นได้ยินเลย
หนูถามไปแล้วว่าเอากาแฟหรือยัง
ถ้าเขาไม่ตอบลองถามว่าพี่กินข้าวหรือยังคะ
เอากี่ชุดครับ
ตอนนั้นพี่เขาไม่เอาพี่เขาไม่อยู่หรือเปล่าพี่
เขาอยู่เขายังเดินอยู่เลยเมื่อกี้
ได้ครับ
พี่รู้จะขังพี่เขาจะไม่ให้หนีแต่
เมื่อยศออกยาไปเลยออกยาเสนาพิมุกมึงเอาไป
เขาทำไมพี่เขาไม่ได้ทำอะไร
พี่เขาหนีบุ้ง
ไปเดินไป
เดินไปเลย
เขารำคาญมันเขาควักมีดมาแทง
จริง
จริงจริง
กูจะเหมาแคปหมูมึงวันหนึ่ง
เขาปิดหูอยู่
เขาอยากให้เราไปชวนคุย
ใช่เขาอยากให้เราชวน ไม่ได้อยากให้
กูจะเหมาให้หมดแคปหมูที่มึงขายกูจะแดกให้หมดน้องแต่ขอแคปหมูรสสไปซี่นะ
ไปเลยบุ้งไปเลยบุ้ง
ไปไหนอ่ะ
ไป
จริงถ้าเขารำคาญเขาไม่ยืนอยู่ตรงนี้หรอก
จริง
เขาอยากให้เราไป
เฮ้ยเออว่ะ
จริงครับจริง
แต่เขาเขาเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วแต่เขาน่ารัก
อยากกินแคบหมูว่ะ
เขาพูดน้อยแต่น่ารักอยู่แล้วเป็นอย่างนี้มานานแล้วด้วย
ไม่เหมือนโชคหรอกโชคพูดมากไปเลยบุ้ง
เร็วบงไป
พี่มีโชว์กันเก่งจังสงสารบงเลย
เร็ว ไปบง
พระบิดา
บงต้องตื้อนะบง
ไม่กิน
เลยบุ้งไปเลย
ไม่เอา
ไม่งั้นขายไม่ออกนะบงก็ตกนะ
หนู ตื้อแล้ว
ก็ตกไปนะบง
พี่เขาอาจจะยังไม่ได้หิวกาแฟตอนนี้ก็ได้
ถ้าถามว่าหิวอะไรไหมคะ
งั้นเดินไปถามว่า
หิวหิว
เออ
พี่สนใจอึ่งสไปซี่ไหมครับ
หนูว่าเขาน่าจะไม่คุยด้วยหนูว่าเขาน่าจะควักปืนยิง
พี่คะพี่สนใจอึ่งสไปซี่ไหมคะ
จะบงกระซือบื้อมาก
พี่เขาไม่ตอบ
ไม่ก็ตื้อสิแล้วก็แบบให้ใครแบบว่าขยันขยอให้เขาพูดสิพูดประโยคเดียว
เขาอาจจะไม่อยากกินอึ่งสไปซี่อะไรก็ได้
หรือว่าเขาอาจจะไม่อยากคุยกับบงก็ได้
บุ้งเดินเข้าไปว่าพี่คุยกับหนู
14 ปี
เดินเดินไปขอเบอร์เลยบงเดินไปขอเบอร์เลยบงเออติดต่อซื้อกาแฟเออบงไปเลยบงจริงไปเลยไปเลยเดี๋ยวเผื่อพี่เขามาเหมากาแฟอีกบงไปเลยไปไป
พี่คะพี่อยู่ไหมคะพี่รับกาแฟหรืออึ่งช็อตสไปซี่ไหมคะ
คุยกับใครครับ
คุยกับพี่ฮะ
เออ บงบงเชื่องงว่าทำเสียงแบบทำเสียงอ่อนๆเขาเดี๋ยวพี่เขาก็ใจอ่อน ติดเล่นไว้ติดเล่นไว้บุ้ง
แฟนไอ้จุกนี่มันชงดีจริงๆเลยว่ะ
ติดเล่นไว้
แต่คนนี้ไม่ได้ยศนะ
อย่าวิ่งหนีถ้าวิ่งหนีอย่างนี้พี่เขายิ่งไอ้นี่พี่
คุณไม่ได้อยู่ในไมจีคุณไม่มีสิทธิ์มาเอายศอะไรทั้งนั้น
พี่เขายิ่งได้ใจไปเลยบ้งเข้าไปอีกรอบนึง
คุณ no contact my G นะโอเคไหม
น่ากลัวไม่น่ากลัว
เตยเขา no love กันนะเพื่อนอะไรเปล่า
ไป
พี่ครับพี่กินข้าวหรือยังครับ
ฮะ
กินข้าวหรือยังครับ
กินแล้วครับเมื่อกี้กินมาม่า
แล้วมีกาแฟกินหรือยังครับ
ไม่มีครับ
สนใจกาแฟไหมครับ
ไม่สนใจกาแฟเลยครับแต่สนใจแกได้ปะ
หรือว่าอึ่งช็อตไหมครับ
สนใจแกได้ปะ ฮะ ไม่สนใจกาแฟสนใจแกได้ปะ ฮะไอ้หนู อะไรนะครับ
สนใจกาแฟไหมครับ
ได้ครับได้
พี่รับไซส์อะไรดีครับ
หมายถึงอะไรครับเนี่ย
กาแฟครับ
รับเป็น เอาหมดเลยก็ได้ครับ
อันนี้แถมฮะ
เยอะไปหรือเปล่าครับให้ทำไมครับเนี่ย
อยากให้ฮะเห็นพี่กินมาม่า กินเยอะๆมันไม่ดีนะคะมาม่า
ทำไมครับ
เดี๋ยวผมร่วงฮะ
ผมร่วงเกิดจากอะไรครับ
ของชูรสมันเยอะฮะ
ใช่เหรอวะ
มีใจแน่นอน
ใช่เหรอครับ
ใช่ฮะ มันเค็มด้วยฮะมันไม่ดี ต่อสุขภาพฮะ
ผงชูรสทำให้ผมร่วงเหรอครับเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่ฮะหมาหมาบอกมาฮะ ถ้าพี่ไม่อยากผมร่วงต้องกินเนื้อที่หนูให้นะคะ
แล้วทำยังไงครับ ถ้าผมแบบว่าคือผมแบบ อยากแบบ อยากกินกาแฟฟรีทุกวันอะไรเงี้ยอยากกินเนื้อฟรีอ่ะ มีไหมครับ
งั้นบงไปแล้วนะคะ
ไม่เอาตังค์เหรอครับ
เอาฮะ
อะไรอ่ะ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
9,000ฮะ พี่กดอะไรลงหรือเปล่าครับ
เลขอะไรครับ
387ครับ
กดเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้ฮะ
เอ้า เราไม่รู้เราพูดออกมาได้ไงครับว่ากดเรื่องอะไร
พี่วิ่งหนีบงตลอดเลยฮะ
ฮะ วิ่งหนี
ใช่ครับ
วิ่งหนีที่ไหนครับ
วันที่ซื้อกาแฟครับ
หึวันไหนครับ
วันที่พี่เหมากาแฟครับ
กดเรื่องอะไร
บงขอโทษนะคะถ้าทำอะไรไม่ดีให้พี่โกรธ ทานให้อร่อยนะคะ
อะไรวะ คืออะไรอ่ะ
แกบ้างครับพี่
อะไรวะ
2 เดือนแล้ว
แกบ้างพี่
อะไร
อ้าวเปล่า น่ารักใช่ไหมล่ะ
น่ารักอะไรมึง
อุ้ยน่ารักโอ้
เขาเดินมาขายกาแฟกูไอสัตว์
โอเคพี่คุยซะนานเลยนะไซส์ไหนเนี่ย
มึงไปถามเขาดิไอ้เหี้ยเขาขายกาแฟกูปะ
ครับพี่เมื่อกี้เหรอ
อืม
แข่งกี่โมงครับพี่
เขาบอกว่ากูไปโกรธอะไรเขาวะกูต้องโกรธอะไรเขาวะ โกรธเรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อเขาไอ้นี่พี่ตอนนั้นเขาบอกว่าไอ้ตอนที่เขาไปขายพี่ไม่รู้ตอนไหนพี่เดินหนีเขาตลอด มันบอกว่ามันกลัว
อะไรนะ
ไอ้โบงมันบอกว่ามันกลัวพี่
กลัวเรื่อง
กลัวเรื่อง ที่เขาเรียกอะไรนะที่มันเดินไปหาพี่แล้ว เดินไปหาพี่แล้ว พี่เดินหนีครับ
กูไปเดินหนีตอนไหนวะ
ไม่รู้พี่